ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าเขียวเนาะครับเนาะ ป้าเขียวเพิ่นกับเป็นผู้ฝันแม่นครับ ฝันแม่นฝันดีถือเลขมาหลายงวด บ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวก็เลยมา ติดตามตัวเลขกับป้าเขียวครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีหลายฝันเห็นพระเพิ่นว่า ฝันเห็นครูบาได้ทำบุญทำศีลเพิ่นว่าให้ใส่บาตรญาติพกให้คนที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับเนาะ แล้วก็ให้เลขครับ ก็ได้เลขเพิ่นว่าสิซื้อเอาจะๆจังๆเพิ่นว่างวดนี้ ก็ไปเบิ่งนำกันครับเพิ่นฝันไปจังไดมาจังไดเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ ไปชมกันครับท่านผู้ชมว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผม ยินข่าวว่าฝันดีเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นแถวพายุบ่เขาเอิ้น
โคกเลาะ
บ้านโคกเลาะตำบล
ตำบลจาน
ตำบลจานเนาะครับเนาะ
เมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษแต่มันก็สิขึ้นๆกับพายุบ่แม่นบ่
บ่
บ่ขึ้นพายุ
ของอำเภอเมือง
อืมครับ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 อันขอเชิญออกมาตั้งนอกนะครับแป๊บหนึ่ง ครับผมครับผม เออแม่ใหญ่เขียวเนาะครับเนาะอัน บ่าวแอมผมยินว่าแม่ใหญ่ฝันดีฝันว่าจังไดครับ
โอ้ยฝันว่า พระเพิ่นมาบิณฑบาตอยู่หน้าเฮือนก็เลยได้ใส่บาตรนำเพิ่น
ฝันว่ามาบิณฑบาตอยู่หน้าบ้าน
จ้ะ
อืม
องค์หนึ่ง
องค์หนึ่ง
จ้ะ
ครับผม ฝันเห็นพระนี่มันจะเป็นตัวเลขตัวใดเนาะเนาะ อันก็ถือว่าฝันดีอยู่เด้ครับแนวนี้เนาะฝันเห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่ก็ถือว่าฝันดี
ค่ะ ว่าได้ใส่บาตรนำเพิ่น
อืมครับฝันบ่ได้ใส่บาตรฝันไปจังไดอีก
หน้าเฮือน
อืม
หลังนั้นสามองค์
โอ้เนาะ
ก็ใส่บ่ทันเพิ่นพอดีเพิ่นมานี่ก็ได้ใส่ได้มาใส่อยู่นี่
โอ้ก็เลยมาใส่
องค์หนึ่ง
อยู่หน้าบ้านเจ้าขององค์หนึ่ง
จ้ะ
อีกองค์ที่สององค์เราไปใส่บาตรนี่
บัดนี้ก็จักเพิ่นไปใส่แต่ว่ามาอยู่หน้าเฮือนนี่องค์หนึ่ง
โอ้ มาอยู่หน้าเฮือนองค์หนึ่งแต่อีกสององค์นี่บ่เห็นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
บ้านเลขที่หลังอันเงินเท่าไหร่ครับ
39
ฮะ
39
บ้านเลขที่39ครับ บ้านเลขที่39เนาะครับเนาะ บ้านหลังของคุณป้าล่ะครับบ้านนี้
94
บ้านเลขที่94
จ้ะ
94เลขเก้ากับเลขสี่มันกลับหัวได้ได้ครับคุณป้า
แม่น
ไม่ก็สิอาจสิกลับเป็นเลข6 6 4 6หยังก็ได้นะครับเนาะถ้าเป็นเลข94เลข94ครับท่านผู้ชม ตอนที่แรกเพิ่นก็ฝันเห็น พระอยู่ทางพุ่นล่ะครับโอ้คุณตามาหยัง
เพิ่นก็พากันใส่บาตรจ้ะ
อืมพุ่น
พุ่น สามองค์ทั้งพุ่น
อยู่บ้านหลังทางพุ่นเนาะครับเนาะ สามองค์
จ้ะ
โอ้
แต่บ้านนี่เพิ่นองค์หนึ่ง
แต่มา
ใส่น้ำเพิ่นอยู่นี่องค์หนึ่ง
แต่ใส่อยู่นี่องค์หนึ่งพระเขาตีเป็นตัวเลขตัวใดนะ
โอ้โห
คุณป้า ฮะพ่อใหญ่
โอ้โหคือกันเลย
พระบ่ฮู้ว่าตีเป็นตัวเลขตัวใด
พระ ที่ผู้เฒ่าแล้วว่าเก่า
ผู้เฒ่าว่าเก้า
เออผู้เฒ่าโบราณแล้วว่า
อืมครับครับผู้เฒ่าโบราณว่าเก้าเนาะครับเนาะ บ้านเลขที่
94
94 9449ก็เข้าตัวละเข้ากับบ้านเลขที่ได้เนาะครับเนาะ เนาะ ก็ถือว่าเข้ากันก็ถือว่าเป๊ะอยู่เด้ ฮะ ผมก็ว่าเข้าแล้วครับแม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นเด้อครับพุ่นทางพุ่น 9449ป่ะอัน แม่ใหญ่เขียวมาทางพี่นะครับเชิญมาทางพี่นะไปหาแม่ใหญ่เพิ่นน่ะจักหน่อย
แค่คือหยังเด่นว่าหงเรื่องนั้นเด้อจะบอกเด้อ
เดี๋ยวให้แปลเป็นตัวเลขให้ในพระนี่
แป้ว่าตรงไหน
เพิ่นฝันเห็นพระสามองค์
บอก
แต่ได้มาใส่บาตรกราบสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผมแม่ใหญ่เนาะครับเนาะ แม่ใหญ่อยู่บาท
นี่แม่ก็รู้จังที่แล้วไปทางไหนมาแก่ข้าโกข้าโกเขาแล้วคนโจ้อยู่ข้าง
ขอแต่คนโซ่
เขาก็คนโจ้ป่วยอยู่ข้างหลังบ้าน
อืม
ไปไหนมาแก่เลย
พระนี่ตีเป็นตัวไหนก่อนฮะ
ฮะ
ฝันเห็นครูบาตีเป็นเลขหยังก่อน
ฝันเห็นผู้บ้านตีเป็นเลขหยัง
ทางเห็นกูว่าก็ยังจะหาเลย
ฮะ
หาเลย
เป็นเลขห้าบ่ครับ
แล้วจังหวะ ที่จะหาอยู่อย่างตัวกูว่ากับพระหา
ครูบาพระพระห้าเนาะ
อ่าคือว่าจังไดอยู่
อืม
ถ้าทายแบบไหนกันเนาะ
ทายเลขนี่ล่ะแม่ใหญ่
แล้วให้เจ้าจังไดล่ะ
ก็ ความฝันนี่ครับให้แปลเป็นพระให้ที่
เออสิไปแป้กันไดเนาะ
ป้าแปลจังไดผู้เฒ่า
แป้ว่าจังไดล่ะอยากจะพากันจะหาเลยเนาะ
โอ้เลขห้าครับครับครับแปลเป็นห้า
อ่า อืม
พระสามองค์ ก็35นะ
สามหาหาสามเมื่อกี้
3553แยกออกมาองค์หนึ่งก็153ซะเป็นหยังเนาะ
เออ
ย่าน
แม่ใหญ่เขียว
ย่านลูกดอกเงินหาสาม
153แม่ใหญ่มักอยู่บ่
อยากเป็นไงอยู่อย่างเนาะขันมันคือ
<laughs>
เอาเงินหาเงินหาสามสามหาก็เลย
บ่ครับ
อ่า
ครับ ครับครับเอาจังซี่เนาะอันซึ่งแม่ใหญ่ก็อายผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่นก็สิฮู้ตัวเนาะครับเนาะ
บ่โหแล้วเขาซื่อๆเขา
โอ้มา
เขาซื่อๆเขาบ่โหเขา
มันเข้ากันอยู่แล้ว
โอ้มันเข้ากันอยู่
เขาผู้โซ่แล้วยังเลยไม่ให้ไหนมาไกล
โอ้คนสู้เนาะครับเนาะ
อืม
อันบ้านเลขที่แม่ใหญ่เขียวนี่ก็
94
94ครับผม ซึ่งเพิ่นก็ฝันแม่นก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งเนาะครับเนาะ
ของข่อยยังเก่าหา
เขาคือเก่าหนังของหมูเนาะ
ครับครูบานี่สามองค์
เก่าคือ
แยกออกมาใส่บาตรองค์หนึ่ง
เขาก็จะนั่งเขานั่งนั่ง
แต่มาสามก็เป็นเลขสามอยู่แล้วได้เนาะ
เก่าสามเนาะบ่บ่
ก็ให้ท่านผู้ชมเปเอาก็แล้วกันเนาะครับเนาะ
บ่หัวแล้วบ่
แล้วก็ฝันสั้นๆล่ะครับในบ้านหลังนั้นครับบ้านหลังนั้นแม่นบ่ครับแม่ใหญ่เขียวโทษเด้อสี่นิ้วสี่นิ้วไปนี่นี่ล่ะบ้านหลังนั้น
สามเลย
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนนะ
39
สามเก่าอยู่ก่อนจ้ะ
โอ้39ก็เลขงาม
งามอยู่
ครับ3993เนาะครับเนาะลองเอาไปเสี่ยงลองเบิ่งเพิ่นฝันเห็นพระ
เออเอาเป็นพระหาเลย
พระเลขห้าไม่ใช่ว่าพระเลขห้า
หาแล้วหาหาสามอยู่
53เนาะ
อืม
ครับผมครับผม53ครับท่านผู้ชมเด้อเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ ซึ่ง แม่ยายเขียวหรือคุณป้าเขียวนี่ครับ ฝันเห็นพระฝันเห็นครูบา ก็เพิ่นว่ามีโชคเพิ่นก็เคยถือเลขถือเบอร์
รู้ใหญ่รู้ดอกคนเกิดใหญ่รู้ดอก
เพิ่นถือรู้บ่คุณแม่
เกิดรู้รู้เด้อเจ้าว่าก็ความมาสุดต้องได้
โอ้แม่ใหญ่บ่ถือจักเทื่อแต่แม่ใหญ่เขียวนี่ถือดูแห้งเพิ่นว่า
บ่ ไม่ได้เสียถืออยู่โอเค
ครับ
จะไม่ได้บ่คือจักเถื่อมันบ่รู้จักบ่จังหวะ
บ่มีโชคแม่ใหญ่ มันแล้วแต่โชคไผโชคมันแม่ใหญ่เขียวเราถือดู
เอออยู่
ก็จังว่าบ่าวแอมเราทงก็ได้มาถาม ความฝันแม่ใหญ่เขียวเพิ่นก็ว่าฝันดี แต่หันฝันสั่นแห้งครับท่านผู้ชมบ่าวแอมก็จักสิ แปลบ่เป็นคือกันครับ
บ่ฮู้แป้เนาะแต่ว่าบ่แม่นหมอเนาะบ่รู้
ครับ ครับก็ให้แต่แม่ใหญ่เพิ่นแปลให้เพิ่นว่าพระก็เลขหามาสามองค์ก็3 53เพิ่นว่า53 53 35อันบาทนี้เลขสามตัวมีบ่แม่ใหญ่เขียว
บ่ <laughs>
บ่มีเลขสามตัวเลย
บ่เรื่องแล้วก็
โอ้มีแต่สองตัวเด้อครับท่านผู้ชม
มันที่บ้านไม่ได้อยู่ที่สามเลย
มาฮะ
ที่บ้านไม่ได้อยู่ที่สาม
บ้านเลขที่แม่ใหญ่23
เออ
ฝันเกี่ยวอยู่สมบ่แม่ใหญ่
บ่ ถ้าเมื่อจะบ่ถึงกับเถื่อ
โอ้ย23ก็บ่ได้แล้วซั่นมันบ่ถือจักเทื่อเนาะแม่ใหญ่เขียวเนาะ ก็สิเอาบ้านเลขที่แม่ใหญ่เขียวนี่ล่ะซั่น
เออเอาตรงนั้นเถอะ
บ้านเลขที่แม่ใหญ่เขียว46บ่
94
โอ้94
เก้าที่
94งามเด้
เออเอาเลย
เลขงาม94
เก้าที่เก้าสาม
ครับแล้วก็เพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่ตัวครับท่านผู้ชม
คนที่ของคนอยู่แล้ว
เฮ็ดโมเดิร์นบ้านใหม่
มันบ่เดินบ่เลย
ครับ
ไม่แน่ห่างๆเขาเลยหรอกจักไหมเขา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นนะครับเพิ่น
อยู่หัวมันหรอก
บ้านเพิ่นเฮ็ดหลังใหม่ เฮ็ดเป็นโมเดิร์นครับ
บ่เดินไปเอาไง
งามงามอยู่ แล้วเฮ็ดงาม
เออ สร้างเพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดงานตัว
อา จจะไม่โชคบ้านเลขที่ก็ได้ได้เนาะแม่ใหญ่เขียวเนาะ
แม่น
เออเอาเก้าที่ละ
อืม มันบ่แน่บ่นอนได้ของม่วนนี่ครับ
นะ เอาเก้าที่ละเก้าที่ละ
เอา94นั่นล่ะ
เออเอาเก้าที่ละ
แม่ใหญ่ว่าเก้ามัก94ละบ้านเลขที่แม่ใหญ่เขียวนี่
เออ
ครับผมเอา94กับ94
เออ
แต่เราต้องกลับนำเนาะ
กลับไปเนาะ
ครับ
กลับคนละ5 บาทก็ไม่เอาเลยไม่รับหลายหรอก
โอ้ยเอาหลายกว่านี้แนะ เอา
มันไม่เงิน
ครับ
พวกเขาหาไม่บ่เป็นนี่
ครับบ่าวแอมเราทงนี่สนับสนุนลอตเตอรี่ได้ไหมใหญ่
แม่นอยู่
ต้องให้ซื้อลอตเตอรี่
บ่คือรักกันนี่ก็เขากันตัว
เออให้เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นละ6 ล้านพุ่นละ
จ้าครูเด้อให้ถือกันแม่เนาะ
ครับ อืม เอาได้หลายโดดเนาะแม่ใหญ่เขียวเนาะ
เออเอาหลาย
แม่น <laughs>
ครับ
ๆจะมาถือกันนะ
นี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงก็
คุณชายอยู่ที่บ้าน
สิสรุปตัวเลข ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
บ่ฮู้แล้ว
ครับผม
ยังบ่เชื่อมดวงเนาะ
ครับขอบคุณ แม่ยายเขียวได้หลายเด้อครับเด้อที่บอกตัวเลขดีๆครับผม
แม่แล้ว จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณคุณยายน้ำครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาได้แล้ว
ครับผมให้โชคให้หมานครับผมให้โชคให้หมานครับเดี๋ยวบ่าวแอม
มาแน่
ครับ
ยังจะบ่มีเงินมีความเจ็บเมื่อเจ็บที่พวกเจ้าทำงานบ่ได้
เดี๋ยวบ่าวแอมก็สิ ดูนั่นนะ โอ้ครับครับครับให้เพิ่นบอกว่า
อยู่ก็คือเจ๊ใครจะหาให้กิน
อืมครับครับ
เจ้าพวกเฒ่าพวกเจ้าโตเบิ่งกัน
ครับ ก็ให้ถือเลขงวดเนี่ยนะเนาะครับเนาะ
เออจ้าถูเด้
ครับผมครับผมขอบคุณอีกครับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อ มาเลยเด้อมาให้โชคให้มา มาให้
เบาแอมเราตรงกสิสรุปเลข ปลาเขียวเนาะครับเนาะ ป้าเขียวฝันแม่นฝันดี ฝันเห็นครูบามาใส่บาตร เพิ่นก็ว่าสิซื้อบ้านเลขที่นั่นนะครับ บ้านเลขที่ของคุณป้าเนี่ยก็เป็น94เนาะครับเนาะ94ครับ ก็กลับหน้ากลับหลังกันเล่นเนาะครับท่านผู้ชมเด้อ มาทามันมีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะโอ้เสียงลมก็ว่อยๆครับท่านผู้ชมลมหนาวยังบ่ทันหนีอยู่ครับท่านผู้ชมเลย39 39นี่บ้านพระอีกสองรูป ยืนอยู่หั่นครับ เป็นบ้านเลขที่39เด้อครับเด้อ3993สลับกันก็ได้ครับ อันนี้ซึ่งคุณยายครับ คุณยายเพิ่นแปลให้ครับ พระนั่นเป็นเลขห้าเพิ่นว่า พระมาสามองค์พระมาสามองค์นี่ก็เลขสาม ก็ใส่มัน53โลดซะเป็นหยังล่ะว่าคุณยายนั่นนะครับเพิ่นแปลให้ครับ ยายแปลให้เองเพิ่นว่ามาแท้เพิ่นว่า ก็ลองเอาไปซื้อเอาเนาะครับเนาะมาถ้ามันมีโชคมีลาภถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนำกันครับ แต่ป้าเขียวนี่ผู้เพิ่นถือเลขรู้นี่ก็คือ94 94เพิ่นถูกดูแฮง อันว่านี่เป็นบ้านเลขที่อีกหลังหนึ่งอันนี้คุณยายแปลให้ ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ มาทานมีโชคมีลาภนำกัน ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ เฮงเฮงรวยรวยครับ สวัสดีครับ 94 94 39 39 53 53